เล่นยังไงได้บ้างวะ ปกติตอนเราเล่น สี่สิบ เราศพออกไปที่อื่น
เอาเหรอพี่นิกมีปาร์ตี้อยู่ป่ะพี่นิก บน
ไปกลางบางไม่รู้มันไปไหนกันแต่ว่า ไม่ไม่อะไรหรอกมัน มันเล่นยากไปหมดไปอ่ะจริงๆไหมปืนมันไม่พอมือเว้ยปืนสิบกระบอกอ่ะ คือมันมีอย่างเห็นเห็นช็อตผมขับเล่นหรือว่าขับวนไปเรื่อยปะล่ะ ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบ เขาเรียกว่าอย่างไงนะ
ไม่ต่ำกว่าสิบเคส
ที่แบบว่าขับแบบ วนไปวนมาหรือบางทีมันมีช่องจังหวะที่ต้องเล่นกับรอบนอกอะ แล้วปืนมันไม่มันมีน้อยอ่ะ
เป็นแอดมินเหรอวะ
มันไม่พอ
ขาวอ่ะไอ้เหี้ยบินนึกว่านึกว่าแมงหวี่แมงวันอ่ะลงเขาอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เก็ตปะล่ะ
โหดมากครับ
ไปเลยอ่ะ
stream อยู่ครับ
อยู่กันอุ่นเลย
ไอ้วอลเราหายหายไปไหนสามมันยังไม่เข้ามาหรอ
ครับ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมึงช่วยประกาศดิ
โดนโดนออกหรือเปล่า
ฮอมานะโอเคฮอมานะ
ฮอมา
ไม่พอไปทางเขา
ไหนไหนไหนฮอไหน
ไม่มันเป็นของไม้ไม่ทางเมื่อกี้
ตะกี้กับวาง อี เอ็ม พี ฆ่าตัวเองว่ะ ดีนะอยู่บนรถ
เฮ้ยมีคนมาปากใต้บ้าน
ไหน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 เออกลัว ไหนเอก
ไม่รู้กูพูดเล่น
จุ๊บ
ไม่ว่ะ
เจอเป็นไหม
โอ้ไม่เอาหรอกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตลอมาตลอมาจริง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 
พ่อมาพ่อมา
คันเดียว ครับชน
ช่วยมันยิงดิช่วยมันยิงดิช่วยมันยิง
เอ้ยระวัง
ช่วยยิงก่อน
อี พี นะอยู่ด้านใต้อยู่ด้านใต้พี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 
เฮ้ยเฮ้ย
พี
กลุ่มใจกลุ่มใจ เล่นลงให้หมดเลยเชื่อผมรอรอบนอกสองคนพอแล้วก็ไอพีกว้าง เล่นแบบนี้นี่แบบเขาเรียกว่าอะไร process หรือขั้นตอนแม่งเยอะเยอะกว่าเยอะมากเลย เอาจริงผมเองก็ยังไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะเล่นอะไรแบบไหนแบบ มั่วบ้านงานเกิน ต้องเล่นอีกว่ะ เงินไม่พอ คือประเด็นคืออะไรรู้ปะ ไฟตรงกูยังไม่ทันได้แก้ให้เสร็จเลยมึงมาไฟอุ้มอย่างเงี้ยกูกูไปไม่ถูกกับแพทในประเทศแล้วจริงๆไหม กูมึงเอาสักทางว่ะกูจะได้เล่นถูกเว้ยเอาพูดตรงๆเลยนะ แม่ง อะไรก็ไม่รู้ คือแม่งยังไม่เคลียร์เลยแต่ละอย่างอะ get get feel ปะ เข้าใจไหม แบบโอ้โห จบแก๊งนี้ให้บอมไฟอุ้ม ไม่จริงนะไม่เล่นอะแก๊งใหญ่แก๊งไหนอะ นับได้มีอยู่สองแก๊งเองปะสามแก๊งอะ เซอร์ เอส เอ็ม ดี โกดมีแค่นี้ แก๊งอื่นก็ เฉยๆอะใช่ปะเขาก็เล่น แก๊งโจรแก๊งโจรเล่นบ่อย คือมันยากเว้ยคือผมไม่อยากไป story อุ้มเพราะว่ามันต้องหาปืนคือคือมันยังไม่เคลียร์ คือมันไม่ใช่มันไม่เคลียร์แล้วคือตอนนี้มันยากแล้วคือปืนอะมันไม่มีปืนแล้วไงเข้าใจปะ เพราะว่ามันคือเซตใหม่ทั้งหมดอะมันต้องหาปืนอะมันเหนื่อยอะ พูดตรงๆเลย นั่นโชว์เม็ดได้ของฟรีคือ มันได้ปืนครบปืนเลยจริงเว้ยแต่ว่า get feel ป่ะว่า ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เนี่ย มันไม่ได้ของอ่ะไอ้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ทรัพยากรของเราอ่ะ ปืนเอยอะไรเอยอ่ะมันยังลำบาก แบบมันลำบาก ปืนน้อยอ่ะใครบอกไม่มีผลอ่ะมันมีผลมากนะ story อย่างเงี้ยคิดเอาง่ายๆนะถ้าเกิดคนรอดอ่ะไม่มีปืนอ่ะเท่ากับ ไร้ประโยชน์เลยนะเอาพูดพูดตรงๆคือถ้าจะเล่นแบบเหมือนแผนแต่ก่อนก็คือดักปั๊ม อย่างเงี้ยคือแบบ โคตรโคตรยากอ่ะอะ ถ้าเขามีปืนอ่ะแบบยากมากอ่ะคือคือเล่นคือโอกาสไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์หรอกที่จะ ทำอะไรได้อะ get feel ปะเต็มที่ก็รับเพื่อนอะมีแค่นั้นเลย คือคือทำเหี้ยไม่ได้เลย ขายรถดันแก๊งสร้างใหม่แล้วเราขายรถแล้วมึงจะขับอะไรเล่นเหรอครับ บอกกูที ขายรถแล้วขับอะไรเล่น get feel ไหม อืม หาเสียสักคนโอ้มันมันแพงมันไม่ได้ถูกนะ ผมบอกตรงๆนะ แล้วถ้าดันเป็นก๊อกอะ ต้องซื้อกล่องเหลืองต้องหากล่องเหลืองมันยากมัน มันไม่ใช่ตามน้อยๆนะผมบอกให้ แต่ถ้าเกิดขายรถ พวกแมคลาเรนได้สักคันหนึ่งก็ก็น่าอาจจะได้ มันใช้คือเล่นอุ้มอะของเล่นปกติมันอาจจะไม่ได้ มันก็ใช้เยอะ แต่ว่าสิ่งที่มันใช้ สิ่งตัวแปรหลักคือปืนหรืออะไรที่มันต้องใช้แบบ เยอะอะอันนี้ผมพูดจริงๆ แผนการเล่นหรืออะไรมันก็มีผลไหมมันมันมีมันมีหมดทุกอย่างอะครับเข้าใจปะ
พี่ฮอครับพี่โอเค
แต่ว่าหลักๆเลยอะ ตอนเนี้ยคือผมอยากให้ทุกคนอะเวลาดูหรือว่าคอมเมนต์หรืออะไรอะช่วยแบบ อยากให้ทุกคนอะเข้าใจหรือว่าตามแก๊งให้ทันหน่อยว่าว่าแก๊งผมอะมันเป็น
ฮอฮอหกเคสนะพี่ฮอ
feel เหมือน ผมไปประเทศอื่นเหมือนผมไป feel เหมือนผมไป ไป fam อะแล้วผมต้องชนะ เจ เอ เค เลยอะ
ไอพัดในแชทมันคือเพื่อนของไอโค้ชในบ้านม่วงไหมนี่
เพราะว่าผมเหมือนเคยแบกอะไรไว้อะ get get feel ไหม
พิมพ์แต่ละอย่างเหมือนมันคิดอะไรก็พิมพ์อะจ๊ะ ตั้งแต่เอาพี่เก็ตมาช่วยไม่งั้น
ใช่ไหม
แก๊งแตกยันขายรถสร้างแก๊ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาเนลอต DMH
ขอบคุณครับ ไม่ไม่เตียนเออผมอยากให้ทุกคนอ่ะดูดูคือผมเข้าใจนะมาเข้ามาดูมาเชียร์แต่ว่าแบบผมอยากให้ตามให้ทันก่อนว่าแก๊งผมอ่ะคนเก่าๆทั้งหมดอ่ะมันไม่เหลือใครแล้วผมใช้คำว่ามันไม่เหลือใครแล้วมันเหลือแค่ผมบอส อ่ะสล็อตเก่ามีผมบอสพี่คิมมีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆแล้วที่เหลือคือไม่มีแล้วไม่มีใครเป็นสล็อตเก่าเลยมีแต่สล็อตใหม่คนที่เข้ามาใหม่ก็อยู่ยังไม่ถึงเดือนกันทั้งนั้น get get feel ไหมมันมันไม่มีใครอะ แต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ก่อนหน้าเนี่ยหรือว่า story หรืออะไรหลายๆอย่างอะมันมันแบกมาด้วยอะไร ด้วยที่ว่าเออก่อนหน้านี้มันขึ้นเป็นที่หนึ่งมาแล้วหรือว่าซีซั่นก่อนหรืออะไรเงี้ยมัน เคยเป็นมาดีแล้ว get feel ป่ะ แต่คือต้องเข้าใจว่าแบบพี่กงพี่เกตหรืออะไรตอนนี้แกก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วแกอยู่สตาร์สองจุดศูนย์แก มันมันรีไปหมดแล้ว และอย่างมาตอนนี้ก็ต้องมาจูนไม่ใช่ว่ามาแล้วจะชนะเลยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าล่าสุดเล่นกับโกดโดนโกดโกดเล่นกับ เอ็ม ดี โกดโดน เอ็ม ดี get feel ไหมมันมันไม่ได้ง่ายหรือว่าคือทุกคนแบบบางคนพิมพ์หรือแบบ เหมือนพิมพ์โดยที่ ผมเข้าใจอะว่าเขาพิมพ์อย่างนั้นเพราะอะไรคืออาจจะเห็นภาพจำ DMH ว่าเออเคยเป็นยังไงหรือว่า อาจจะแบบว่า เคย อาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือแค่อยากจะแซะเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็มี แต่คือตอนนี้ต้องเข้าใจผมหน่อยว่าเออผมมาเข้าใจนะว่า พอยหลักที่ผมต้องแก้หรือว่าผมต้องทำเนี่ยคือสู้อะ เอส เอ็ม ดี นั่นแหละเพราะว่าผมอะก็ไม่อยากไปมองแก๊งอื่นหรือว่า ลด tier แก๊งตัวเองที่เพื่อที่จะแบบ อันเนี้ยเข้าใจปะให้มันเหนื่อยอะ แต่คือตอนเนี้ยมันมีปัญหาเรื่อง patch เว้ยว่าแบบ คือตามจริงนะถ้าเกิดสภาหรืออะไรเปลี่ยนว่าเอออุ้มเล่นแต่อุ้มแล้ว ผมก็จะไม่สนใจแล้วผมก็จะไม่สนใจคนวงไฟขนาดนั้นแล้วเพราะว่า patch อุ้มอ่ะมันไม่ต้องเก่งหรอกเรื่องอาวุธอ่ะมันไม่ต้องโหดขนาดนั้นหรอกแต่คือมันคือคนต้องเป็นคนที่ฉลาดมีอาวุธคือคือเอาง่ายๆนะ game sense มึงดีหรือมึงตามทันอ่ะเอาเอาแต่คนพูดรู้เรื่องมาก็จบแต่ตอนนี้มันก็ใช่แหละ แต่แค่มันยังของมันยังขาดอยู่เว้ย get get feel ใช่ไหม มันไม่ได้ง่ายนะ ใช่แบบเดียวกันแหละ ถ้าถาม feel เหมือนพี่ตอนมันก็ก็เหมือนเลย เขื่อแค่มาเล่นๆครับ มันโดนกระทืบฟรีเอาง่ายๆแต่ตามจริงผมก็อยากให้แก๊งผมมันเล่นได้ทุกแบบแหละ แต่นั่นแหละทางเดียวเลย ก็แบบที่ผมพูดไป ตอนที่ ตอนที่อยู่นะอยู่อยู่อยู่ในแลนด์นั่นแหละครับว่าเออ เราจะเล่น เราจะแข่งอะ วิธีเก่งทางเดียวเลยคือมึงถ้ามึงไม่ซ้อมมึงก็ต้องเล่นอะ แล้วถ้ามึงโดนมึงก็มึงก็ต้องเล่นอะมันก็มันมันมันคือแบบเวเดียวที่จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้น get feel ไหม อืมมันต้องเล่นอ่ะมันต้องทำความเข้าใจกันอ่ะคือมันต้องเล่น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 มีมีแค่ทางเดียวเลย ที่จะทำให้เราเก่งขึ้น มีแค่วิธีเดียวเลย เพราะว่าคนที่อยู่ ตัวผมเองก็จะได้ ข้อมูลยัดใส่หัวเพิ่มเติม ตัวคนที่จริงจัง ที่ไม่ได้ออกไปไหนก็จะได้ ข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกัน get feel ไหมว่ามันก็จะ เก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมันก็จะพัฒนาได้เรื่อยๆช้าไวนี้เราก็ไม่รู้หรือว่าจะมาชนะเขาไหมอันนี้เราไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือแบบ ก็ได้แค่ทางเนี้ยมันมันไม่มีทางอื่นแล้วอะถ้ามีก็ช่วยคิดให้กูที ถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้ต้องทำไงแล้ว อยู่ๆเปลี่ยนคนมาทั้งหมดก็ไม่ชนะหรอก ต้องรออย่างเดียว คนมีประสบการณ์ไม่อยู่เลยแล้วใช่ ไม่อยู่แล้วไงแต่ละคนไม่อยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นไปได้คนที่เอาเข้ามาหรืออะไรก็ผมก็ อยากให้แบบเป็นคนที่มีประสบการณ์หรือว่าเคยอยู่แก๊งใหญ่ๆมา อย่างน้อยเขาจะได้แบบ รู้นิดนึงอ่ะ เพราะว่าสมมุติถ้าอย่างน้อยอ่ะไม่ไม่เป็นครึ่งแก๊งแล้วเป็นครึ่งแก๊งเนี้ย มันก็ถูถ่ายไปกันได้ไง ใช่ไหม <sighs> นี่ผมก็พยายามอยู่ ให้มันเป็นอย่างนั้น สี่นั่งสามโอ้ของราคาของผมไม่ไม่ทราบเลยครับ ใครเอาคนมีผัวแล้วมาขึ้นราคาหัวเนี่ย <laughs> เอาพี่เกตกลับมาคุมไหม น้องเข้าใจไหมว่า คนที่ไม่เล่นแล้ว คือเขาไม่เล่นแล้ว ผมเจอคำถามเนี้ยบ่อยมากเลย เอาพี่เกตมาไหม เอากัปตันมาไหม คือ คนอะ
เพื่อนเพื่อนเผาโทเค็นคนหนึ่งอะพี่ที่ที่เดินล้มเยอะ
ไม่อยู่แล้วอะ คือเขาเขาไม่อยู่แล้วเว้ย เก็ตไหม คือถ้าเกิดเขาอยากมาเขามาแล้ว ทุกวันนี้ผมกับพี่เกตก็คุยกันนะ เมื่อวานผมก็ยังไปคุยกับแกอยู่เลย คือ คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเขาไม่เล่นแล้ว มึงเลิกพร่ำเพ้อ เขามีอย่างอื่นที่ต้องทำ โอเค เพราะไม่งั้นเขาก็คงอยู่ที่นี่แล้วนะครับ อันเนี้ยผมเห็นวันนึงไม่รู้กี่รอบเนี่ย เอาพี่เกตไหม เอากัปตันไหม เอาคนนี้ไหม ไอ้เหี้ยมันเขาไม่ว่างกันแล้ว เขามีสิ่งที่เขาต้องทำกันหมดแล้ว เก็ตไหม เออ คือเขาไม่อยู่แล้วเว้ย พี่เกตน่ะอยู่ทำแก๊งอยู่ สองจุดศูนย์ อยู่ทำตองคิงคู่กับพี่โตเกียวอยู่ตองควีนน่ะ ใครคิดถึงแกก็เจอเขาที่นั่น โอเค แค่นั้นเลย เออถามหาแต่คนเก่าอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่มันไม่ได้อะไรแล้วอันนี้ผมพูดจริง มันไม่มีแล้วอย่างที่ผมบอก เข้าใจผมตรงนี้หน่อย อืมขอเออร้อย อืม เออง่ายเออง่าย ยิ่งรถไอ จี ที อาร์ G นี่นะ อาร์ สามห้า นะ อุ้ม ชิววิวเลย
ระวังรถล้มนะระวังรถล้มนะระวังรถล้มนะระวังรถล้ม
คนไม่รักคือไม่รักกัน ฉันไม่ได้ต้องการจะไป พี่คนนี้
<laughs>
ช่วงนี้เขาจัดคริสต์มาสกันแล้วใช่ไหมทุกคน โอ้มันยังไม่ได้ทันวาแต่ว่าเขาเริ่มมันก็จะจัดยาวไปนู่นนะใช่ไหม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตีกับ เอ เอ็ม ดี ครับ ในประเทศไม่มีตำรวจไม่รู้ว่าไม่ไม่เห็นวี่แววอะไรเลย ชิโรชิแตกแล้วสเตปโปแตกแล้วกากินังก็ ช่วงหนึ่งเห็นกลับมานะ แล้วก็หายไปแล้ว ก็ไม่ชัวร์ ครับ เสียงรถปวดหัวเสียงไม่ค่อยปวดหัวผมว่าผมปวดหัวมุมมองเนี่ยเนี่ยดูดิ เออแต่ปิดก็ดีนะรำคาญ หมึกใช้ชีวิตสิหมึกก็ทำงานอยู่ตลอดหมึกมันหลังบ้านนะครับ คนไม่รักคือไม่รักก็ต้องเข้าใจ ก็กินหนังแยกกันแล้วครับมึงไปใช้ชีวิตก็น่าจะเป็นงั้นแหละมันก็น่าจะหมด passion กัน
เคสผมเคสผมเคสผม
ไม่ค่อย enjoy ไม่ enjoy อยู่แล้วนี่โดนอุ้มอ่ะทำไงได้อะถูกปะล่ะทุกคน ส่วนเดี๋ยวเขาพัก ชีวิต ไอ ซี ไปโฟกัสชีวิต โอ ซี ผมว่ามันก็แล้วแต่คนนะ แบบว่า แล้วแต่คนแหละจริงๆผมว่า บางส่วนก็เล่นเกมก็มีแหละ คนไม่เล่นก็ก็คงมี เหมือนกัน ก็อาจจะเล่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ผมเคสผม
แล้วแต่คนแล้วแต่คนผมว่า
ประมาณสิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด
เหมาเล่น สองจุดศูนย์ ใช่ใช่เหมาทำแก๊งอะไรแบดบอย
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดผมขับอยู่ อยู่เขาโคเคน
ใช่ป่าวะน่าจะใช่ นี่เออแป๊บเดียวเองเหรอ